กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมช่อง BeaMZilver นะครับวันนี้บีมจะมาสอนสร้างพื้นที่ส่วนกลางนะครับผมหรือว่าพวกห้างร้านค้าต่างๆนะครับผมสามารถนำซิมของเรานะมาซื้อโทรศัพท์มือถือได้มาทานอาหารได้ซื้อของเข้าบ้านอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสอนสร้างกันเลยใน The Sims 2 นะครับผมก่อนอื่นนะครับเข้ามาหน้าละแวกเพื่อนบ้านแล้วนะครับมาที่พื้นที่และบ้านเรือนนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มาให้เพื่อนๆนะครับมาดูตรงนี้เห็นไหมพื้นที่ว่างเปล่ากดเข้ามาเลยนะครับจะมีขนาดพื้นที่ให้เลือกหลายเลยนะครับใหญ่สุดคือห้าคูณหก โคตรบิ๊กเบิ้มอ่ะใครจะสร้างดูดิใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็มันจะมีพื้นที่ชายหาดด้วยนะครับสามารถสร้างพื้นที่ติดชายหาดได้นะครับก็คือสามารถลงไปเล่นทะเลได้ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันมีชายหาดถูกไหมแต่ว่าเราจะสร้างพื้นที่ส่วนกลางธรรมดาเนาะก็มาเลือกนะครับขนาดมันเยอะมากเลยบิมจะเอาแค่นี้พอนะครับขนาดเล็กขนาดจิ๋วแค่นี้นะครับนะแล้วก็วางได้เลยนะครับแบบนี้มันจะมีให้เลือกนะครับผมถ้าเกิดติ๊กด้านบนจะเป็นสำหรับการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยเนาะเราต้องมาติ๊กด้านล่างครับพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า ห้างของบีมแบบนี้ก็ได้นะครับผมเพื่อนๆจะตั้งชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมก็กดติ๊กถูกได้เลยแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับคลิกเข้าไปได้เลยแล้วก็เข้าไปสร้างพื้นที่ส่วนกลางกันเลยครับพอเข้ามานะครับก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะสร้างแบบไหนแนวไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับผมตามใจได้เลยนะครับเราจะมาสร้างเป็นห้องเล็กๆก่อนละกันนะครับจะแบ่งส่วนอ่าแล้วก็ห้องน้ำอยู่ข้างหลังละกันห้องน้ำประมาณนี้เอ้ยไม่ได้หรอติด เดี๋ยวนะห้องน้ำน่าจะประมาณนี้ครับ อ่า ห้องน้ำอ่าแบบนี้นะครับสร้างอะไรให้เรียบร้อยไปก่อนนะครับแต่งสีตามใจได้เลยครับตรงนี้ก็ตามจินตนาการของเพื่อนๆได้เลยนะครับ อ่าห้องน้ำแบบนี้ละกันใส่นะครับประตูห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิงอยู่นี่ห้องน้ำชาย อยู่นี่นะครับเออแบบนี้นะครับแล้วก็แต่งสีข้างในนิดนึงละกันนะครับทาสีในห้องน้ำก็ควรเป็นสีกระเบื้องเนาะแบบนี้ก็ได้หรือของผู้หญิงสีแดงของผู้ชายสีเขียวอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับส่วนข้างในนะครับจะเป็นร้านค้าของเราเนี่ยแต่งแบบอย่างนี้ไปก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาให้มันดูแบบเหมือนร้านกงร้านเกมอะไรก็ว่าไปนะครับเลือกตามใจได้เลยอ่ะสมมติผมเอาสีนี้นะครับแล้วก็เรามาใส่พื้นกันห้องน้ำควรเป็นพื้นกระเบื้องเนาะ ของผู้ชายอ่ะสีเขียวใช่ไหมของผู้หญิงสีแดงนิดนึงอ่ะประมาณนี้แล้วก็ประตูร้านของเราเอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มีกระจกนิดนึงแล้วกัน นี่อยากให้มันข้างหลังเห็นวิวทะเลใช่ไหมก็ติด อันใหญ่ไปได้เลย เดี๋ยวนะสมดุลกันป่ะไม่สมดุลกันก็เป็นแบบนี้ไป อ่านะครับผมส่วนของหลังคานะครับอันนี้บีมสร้างเป็นตัวอย่างนะครับผมเป็นร้านเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้ แบบนี้ เพื่อนๆคงงงสร้างอะไรวะเนี่ยหลังคาอะไรเนี่ยมันสามารถหุบมุมได้ครับตรงนี้มุมของหลังคา นี่ครับนี่ให้มันลงมาอย่างนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นี่ครับสวยไหมเออแล้วก็ห้องน้ำของเราแบบนี้นะครับแต่ประตูอยู่ข้างตรงนู้น <laughs> ทีนี้เราก็จะมาตกแต่งด้านในกันครับผมเดี๋ยวเราจะมาใส่ นะครับติดไฟกันนะครับไฟเป็นแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้เดี๋ยวนะมันไม่สมดุลกันไฟเอาแบบนี้ก็ได้ครับโบ๊ะ โป๊ะห้องน้ำเอาเป็นไฟจิ๋วๆก็ได้ห้องน้ำ แบบนี้นะครับผมเออแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืออย่างแรกนะครับมาที่โต๊ะแล้วก็มาที่เคาน์เตอร์นะครับเลือกเคาน์เตอร์ที่จะวางแคชเชียร์นะครับควรที่จะมีอย่างยิ่งเลยในการสร้างพื้นที่ส่วนกลางนะครับเคาน์เตอร์เอาไว้ตรงนี้ก็ได้โป๊ะแบบนี้ก็ได้ครับอ่าสวยงามไหม นี่นี่นะครับผมแล้วก็มาที่อิเล็กทรอนิกส์นะครับมาที่เบตเตอร์เลตนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมจะมีแคชเชียร์นะครับสามารถ กดวางได้เลยมีแคชเชียร์สองคนละกันนะครับแล้วก็ของที่จะวางตามเคาน์เตอร์นะครับพวกน้ำหอมอะไรนะเดี๋ยวบีมพาไปกลับมาไปที่เบตเตอร์เลตครับแล้วก็มาที่เบตเตอร์เลตอีกทีนึงนะครับเห็นไหมพวกนี้ครับน้ำหอมวางได้เลยแล้วก็พวกเกมเห็นไหมครับพันห้าใช่ไหมนี่ครับวางเกมได้ เวลาพาซิมของเรามาก็จะสามารถมาซื้อได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกนี่เครื่องประดับนะครับวางไปเลยเออซิมเราจะมาซื้อเต็มๆนะครับพวกนี้คือของที่ระลึกจากพักร้อนนะครับก็เอามาวางขายได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ร้านของเรานะครับมีการขายเสื้อผ้าขายอะไรด้วยก็หยิบราวออกมาได้เลย นะครับแบบนี้ ตั้งไว้แล้วก็ ห้องลองชุด นี่ครับเป็นไงครบครันเลยร้านเล็กๆแล้วก็มันจะมีตู้อันใหญ่ครับตู้เกมมันอันเดียวกับอันที่เราวางที่เคาน์เตอร์เลยครับอันเล็กๆอ่ะอันนี้ก็เป็นตู้ขายเกมเหมือนกันอันนี้ก็เป็นตู้ขาย magazine แบบนี้นะครับผมเป็นไงขายได้ทุกอย่างเลยแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ร้านของเราเป็นร้านอาหารด้วยเล็กๆมาที่นี่ครับเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็ให้เพื่อนมาเอาอันนี้ครับเห็นปะมันเป็น cooktop นะครับผมเป็น template อะวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยว เอ็น พี ซี พ่อครัวก็จะมาเกิดเองเลยแล้วก็ควรที่จะมีนะครับมาที่เบตเตเลตเบตเตเลตอีกทีนึงมาที่อันนี้ครับแท่นยืนโภชนาคีนะครับก็จะเป็นคนที่เขาเป็นเหมือนพนักงานต้อนรับอ่ะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่เขาจะหาที่นั่งให้เราอ่ะเออประมาณนี้ครับไว้ตรงนี้ก็ได้พวกของที่เราวางก็จะขายไม่ได้ดิงั้นไม่เป็นไร อืมเอานี้ออกแล้วกันนะครับประมาณไหนดีนะไม่ให้มันขวางไว้หน้า ไว้ข้างหน้าร้านแล้วกันเนาะแล้วก็ข้างในให้เป็นโต๊ะทานข้าวไปนะครับนี่เราก็มาสร้างสามารถจัดการเองได้เลยนะครับ แบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะ มีโต๊ะเดียวนะครับทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ โต๊ะเดียวก่อนแบบนี้นะครับนี่นั่งทานอาหารได้เลยแบบนี้นะครับพื้นที่นี้จะเห็นว่ามันว่างไปใช่ไหมจริงๆเราเอาเอาพ่อครัวไปข้างนอกไหมเออข้างในจะได้มีโต๊ะหลายโต๊ะเนาะโภชนาคีไว้ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ข้างนอกควรจะให้มีเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็มีที่ล้างจานให้นะครับ เออปึ๊บแบบนี้ตรงนี้มันว่างใช่ไหมแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับใส่พวกรูปภาพอะไรก็ได้นะครับให้กับร้านเราให้มันสวยงามตกแต่งนะครับ นี่ เดี๋ยวนะ ข้างในนี้ได้ปะแล้วก็สุดท้ายนะครับที่เราควรมีในห้างของเราหรือร้านค้าของเราก็คือ ตู้ขายโทรศัพท์มือถือครับอยู่นี่ครับช้าๆนะมาที่อิเล็กทรอนิกส์นะครับผมแล้วก็มาที่เบตเตอร์เลตแบบนี้แล้วก็นี่ครับตู้โทรศัพท์ นี่ตู้ขายของอัตโนมัตินะครับวางตรงนี้ได้เลยโป๊ะนี่ครับจะมีขายนะครับโทรศัพท์มือถือพกพาเกมและ เอ็ม พี สาม ด้วยกัน โคตรสะดวกสบายนะครับเออแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่ามันว่างใช่ไหมจากใส่อะไรเพิ่มก็ใส่ไปได้ครับตู้น้ำก็ได้ ผมมันขวางว่าผมว่าขวางว่าตอนนั้น ประมาณนี้ก็ได้นะครับตู้น้ำไปข้างนอกก็ได้นะเผื่อจะซื้อกัน นะครับบีไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะนะครับแต่เพื่อนๆสามารถแต่งได้ตามใจชอบเลยนะครับเป็นมุมตรงห้องน้ำนี่เดี๋ยวเราไปแต่งห้องน้ำเพิ่มนะครับนี่เป็นสวนเป็นอะไรก็ได้นะครับให้ลูกค้ามาเล่นได้ให้ซิมเรามาเล่นได้นะครับแล้วก็ผมจะบอกว่ามันจะมีเนี่ยครับมาที่งานอดิเรกนะครับแล้วก็ผ่อนคลายมันจะมีเสื่อเนี่ยครับคุณครูสอนเต้นเบรกแดนซ์แล้วก็เสื่อของนักระบำเพลิงเนี่ยครับเราไม่ต้องไปที่พักร้อนเลยนะครับในการเรียนระบำเพลิงนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปตามหาครูเต้นเบรกแดนซ์นะครับก็สามารถทำที่นี่ได้เลยแล้วก็เป็นหุ่นคุณพี่คนนี้นะครับมาสามารถหยอดให้พี่เขาได้นี่ให้พี่เขายืนอยู่นี้แล้วก็สร้างอะไรให้ซิมเราเล่นได้นะครับเผื่อมีเด็กนะมาเล่นเป็นสนามเด็กเล่นด้านหลังอะไรแบบนี้นะครับอ่าหน้าห้องน้ำก็ว่าไปแล้วก็มีตู้เกมด้วยก็ดีนะครับตู้เกมตู้เกมอยู่หลังร้านก็ได้ เออ ตู้เกมแบบนี้ นี่ครับ อะไรก็ว่าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะฮะห้องน้ำหญิงใช่ไหม ห้องน้ำหญิงก็จะมี เนี่ยครับ ครบ นี่เลยสามอันไปเลยนะครับห้องน้ำชายก็จะให้มี เป็นแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็เหมือนจะมีโถปัสสาวะด้วยไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาสร้าง นะครับอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือกัน แบบนี้ก็ได้ผมจะใช้กระจกที่มันสามารถล้างหน้าแปรงฟันได้นะครับก็คืออยู่ในนี้นะมาที่ของตกแต่งครับแล้วก็เบตเตอร์เลตนะครับแล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับมันคือกระจกที่สามารถล้างหน้าแปรงฟันได้นั่นเองนะครับอยู่ตรงนี้เองมาเรียบร้อยเท่านี้ห้องน้ำเราก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วก็แต่งอะไรนิดหน่อยก็ได้นะครับต้นไม้อยู่ข้างนอกอะไรก็ว่าไปนะครับแต่งตามใจชอบได้เลยหรือไม่ก็พวกรูปปงรูปปั้นนะครับนี่ตกแต่งได้ตามใจฉันประมาณนี้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาซิมนะครับมาใช้บริการที่ห้างที่บีมสร้างที่เราสร้างกันนะครับ ปะเดี๋ยวเราก็ออกมานะครับแล้วก็ไปที่ละแวกเพื่อนบ้านแล้วก็อย่าลืม save นะครับกดใช่เลยและนักแสดงของเราในคลิปนี้คือน้องกินไก่นะครับผมอ่ะมาถ้าเกิดเพื่อนๆจะให้ซิมของเราไปพื้นที่ส่วนกลางที่เราสร้างนะครับมาที่โทรศัพท์นะครับผมอ่ะแล้วก็เรียกแท็กซี่นะครับหรือเดินไปก็ได้นะจริงๆอ่ะโทรหาแท็กซี่ครับปึ๊บ แบบนี้นะครับรอแท็กซี่มาหาแป๊บหนึ่งนะอุ้ยน้องกำลังเต้นกับลูกค้าอยู่นะครับแล้วก็มาเลื่อนหาพื้นที่ส่วนกลางนะครับนี่ห้างของบีมนะครับเราจำชื่อห้างที่เราสร้างไว้ตอนแรกด้วยนะครับผมก็กดไปได้เลยนะครับรอแท็กซี่มาแล้วนี่ครับก็จะมาที่ห้างของบีมอ่า ก็ถึงแล้วนะครับเห็นไหมก็จะมี เอ็น พี ซี เกิดมาเต็มเลยตามที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับน้องกินไก่ทำไมเดินใส่ชุดนอนมาที่ห้างวะเนี่ยข้างหน้าที่เห็นชัดเลยคือครูสอนเต้นเบรกแดนซ์และครูสอนระบำเพลิงนะครับสามารถมาเรียนได้เลยตรงนี้แล้วก็ข้างหน้านะครับนี่ครับก็จะมีแท่นโภชนาการภัตตาคารแบบนี้นะครับเขาก็จะเป็นคนหาที่นั่งให้เรานะครับแล้วก็มีบริกรมีกุ๊กแล้วก็พี่คนนี้นะครับหุ่นนิ่งนะเดี๋ยวพาดูภายนอกนะครับข้างนอกข้างหลังน่าจะมีนี่ครับเป็นครูสอนนวดนะครับผมอ่ายืนอยู่แล้วก็ในร้านกันมาพาดูในร้านเดี๋ยวเราเปิด <laughs> ร้านมืดอีกอะเปิดไฟก่อนเฮ้ยเหมือนมีคนมาจีบอุ้ยอะไรอะมีคนมาขอเงินน้องเหรอเดี๋ยวนะงงเลยน้องกินไก่ <laughs> นี่ครับพอเข้ามาในร้านเดี๋ยวเราจะมาพามากินกันแล้วกันครับนี่มาขอที่นั่งเดี๋ยวนะพี่เขาต้องคุยอยู่นี่ขอที่นั่งหน่อยครับนี่ลุงเขาก็จะพาน้องกินไก่เข้าไปหาที่นั่งในร้านนะครับเฮ้ยฝนตกพอดีเลยนี่เขาก็จะแนะนำที่ร้านที่นั่งเราเฮ้ยเอ้าเจอพี่ซาเมนท่าเฉย <laughs> พี่ซาเมนท่าน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะนอกใจเจฟหรือเปล่าอย่านะพี่นี่ครับนั่งรอแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับก็จะมีบริกรนะครับมารับออเดอร์นะครับเราก็ต้องมาสั่งออเดอร์กับพี่เขานี่ครับมากดที่พี่เขาสั่งให้ตัวเองกินไก่ทอดดีกว่าน้องกินไก่ต้องกินไก่ทอดนี่พี่เขาก็จะจดออเดอร์นะครับมาแล้วก็รออาหารแป๊บหนึ่งนะซาเมนท่าอย่านอกใจเจฟนะจำไม่ได้เลยเนี่ยพี่ซาเมนท่านะเนี่ยเดี๋ยวให้น้องกินไก่เป็นเพื่อนกับพี่ซาเมนท่าดีกว่านี่ครับพี่เขาจะเอามาเสิร์ฟเราแล้ววู้ยไหนโอ้โหโคตรน่ากินครับนี่ไก่ทอดในที่สุดน้องกินไก่ก็ได้มากินร้านอาหารนอกบ้านแล้วแล้วก็ได้กินไก่ทอดด้วยฮะพี่เขาก็มาเก็บจานแล้วครับเดี๋ยวพาน้องกินไก่มาซื้อน้ำหอมซื้อหนึ่งอันแล้วกันครับนะครับพาน้องกินไก่มาซื้อน้ำหอมด้วยนี่จะได้ตัวหอมๆนะน้องปึ๊บแล้วก็มาคิดที่แคชเชียร์ได้เลยครับคิดตังค์เรียบร้อยมีเงินแล้วไปซื้อน้ำหอมร้อยยี่สิบห้าบาทเลยนะเนี่ยเดี๋ยวให้น้องฉีดน้ำหอมเลยแล้วกันครับนี่ฉีดน้ำหอมเพื่อเพิ่มความหอมหวนกลิ่นกายหอมเย้ายวนจิตใจพอฉีดน้ำหอมแล้วนะครับแล้วก็มาซื้อเสื้อผ้าได้เลยนะครับเยอะแยะมากเลยครับเฮ้ยเอาชุดไทยให้น้องสักชุดหนึ่งไหมนี่แหละจัดไปน้องพอซื้อแล้วนะครับก็จะมาคิดเงินที่แคชเชียร์ได้เลยนะครับมีแคชเชียร์สองคนนะครับลูกค้าเยอะมากนะครับเนี่ยเออเดี๋ยวเราซื้อมือถือให้น้องกินไก่ด้วยดีกว่านะครับจะได้มีมาแต่ก่อนอื่นขอมาเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่านะเออชุดไหนดีนะหุ้ยชุดน้องเยอะเหมือนกันเนี่ยชุดไทยแล้วกัน มาแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดลำลองนี่ สวยงามมาครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาซื้อโทรศัพท์ให้น้องหนึ่งเครื่องนะครับจะได้มีติดต่อนี่ครับสามารถซื้อโทรศัพท์ได้ No Win สองหกแปดศูนย์ แล้วก็ เอ็ม พี สาม นะครับแล้วก็เครื่องเล่นเกมนะครับเอามือถือให้น้องดีกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทถือว่ายังไม่แพงมากนี่ครับก็สามารถซื้อมือถือได้เลย วิใครเข้ามาบังกล้องเรานี่ครับซื้อมือถือได้แล้วเรียบร้อยในการใช้มือถือก็กดที่ตัวซิมของเรานะครับก็จะมีโทรศัพท์ขึ้นมาแบบนี้นะครับก็โทรหาซิมได้น้องรู้จักใครหรือเปล่าเดี๋ยวลองกดดูซิน้องรู้จักคนเยอะมากเลยครับเหมือนจะเป็นลูกค้าที่วนเวียนมาที่บ้านน้องอ่ะนะครับเยอะแยะเลยสามารถโทรคุยได้นะครับคุยเล่นได้ นี่ครับ โทรหาใครก็ไม่รู้เผื่อมีเพื่อนใหม่นี่ครับเป็นไงน้องกินไก่สวยไหมเพื่อนใส่ชุดไทยแล้วน่ารักขึ้นไหมนี่ครับข้างนอกก็ใช้งานได้แล้วก็มาเรียนระบำเพลิงได้เนี่ยครับ แล้วก็โอ้ครูสอนเต้นเบรกแดนซ์เปลี่ยนเป็นผู้หญิงแหละ <laughs> น่าจะสุ่มนะครับแล้วก็พี่คนนี้ก็มาหยอดได้เหมือนกันครับให้ทิปพี่เขา มาลองดู นี่ครับน้องก็ให้ทิปพี่เขาไปหนึ่งเหรียญแล้วข้างหลังก็สามารถมาเรียนนวดได้ครับนี่เรียนนวดได้ แล้วก็ห้องน้ำน่าจะใช้ได้ปกตินะสามารถมาอาบน้ำที่นี่ได้ด้วยเว้ยนี่ครับอาบน้ำได้ด้วยที่เราสร้างไว้ตะกี้นี้ก็ใช้ห้องน้ำได้ปกตินะครับนี่ใช้งานได้เลยมีหลายๆอย่างที่น้องยังไม่เคยทำนะครับก็ได้มาฝึกฝนทำที่นี่โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมว่าสร้างไม่ยากเลยนะครับผมก็สามารถสร้างเองได้นะครับดูตามคลิปบีมนะครับก็สามารถสร้างได้เลยไอ้แม่มดเมื่อกี้มันมาทำให้ฝนตกแล้วก็แมลงสาบน่ากลัวน่าเกลียดนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบที่บีมเล่น The Sims 2 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะบีมกับน้องกินไก่ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ